เอาละครับก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดี มิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับทางแสงเทียนนำทางครับก็จะมารีวิวเหรียญสิบบาทนะครับซึ่งเป็นเหรียญสิบบาทที่มี <coughs> เหรียญสิบบาท สองเหรียญนะครับที่มีปีพศผลิตที่ติดกันนะครับแต่ราคานั้น น่าค่อนข้างจะโดนใจนะครับสำหรับนักสะสมเหรียญรุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับซึ่ง เหรียญทั้งสองนี้ครับเป็นเหรียญที่ มียอดผลิตมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ จึงอยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญรุ่นใหม่ทุกคนนะครับได้ มองดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับเหรียญสิบบาททั้งสองเหรียญนี้นะครับ เราก็มาขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเรานะครับ นั่นก็คือช่องแสงเทียนนำทาง เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เรา มาดูเริ่มกันที่เหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับ นั่นก็คือเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ นี่ครับ เรามาดูข้อมูลของเหรียญนะครับก่อนที่จะไป รับฟังเรื่องการประเมินราคานะครับเราก็ต้องดูข้อมูลของเหรียญกันก่อนเลยแล้วกัน ครับเป็นเหรียญกระสาบครับโลหะสองสีราคาหน้าเหรียญอยู่ที่สิบบาทนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับด้านหน้านะครับจะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ครับฉลองพระองค์คุยนะครับ ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะ ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ เรามาดูข้อมูลด้านหลังนะครับ ด้านหลังครับจะเป็นรูปพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนนะครับก็จะมีอักษรเบลซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบนะครับ เบื้องล่างนะครับจะมีเลขบอกราคาเลขสิบไทยและเลขสิบอาราบิกนะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ ด้านขวานะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมี ก็จะเป็นปีพศนะครับพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนั่นเองนะครับ สำหรับวันที่ประกาศใช้เหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นวันที่สิบสามกันยายนพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ ส่วนจำนวนการผลิตเหรียญนะครับยอดผลิตอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน เหรียญนะครับซึ่งเป็น ยอดผลิตซึ่งถือว่ายอดผลิตเยอะมากๆนะครับ แต่ราคานั้น ค่อนข้างจะโดนใจนะครับส่วนทางกับยอดผลิตที่เยอะนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาที่ประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละแปดสิบบาทนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ ซึ่ง เป็นเหรียญที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมรุ่นใหม่ครับได้เริ่มสะสมนะครับ เนื่องจากว่าเป็นเหรียญของรัชกาลที่เก้านะครับ ซึ่งภายในไม่เกิน ปีหรือสองปีนี้นะครับ เหรียญของรัชกาลที่เก้าครับราคาอาจจะพุ่งสูงขึ้น อีกหลายเท่าตัวนะครับ จึงอยากจะแนะนำให้พี่ๆพี่ๆน้องๆได้สะสมกันนะครับ เรามาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ นั่นก็คือเหรียญนี้นะครับ เหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านั่นเองนะครับ ก่อนจะไปฟังราคาเหรียญนะครับเราก็มาดูข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญเลยนะครับ เป็นเหรียญกระสาบครับโลหะสองสีราคาหน้าเหรียญอยู่ที่สิบบาท เส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับน้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับจะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ปิ่นพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา ส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ฉลองพระองค์ครุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้า ด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นรูปพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญด้านบนนะครับ ก็จะเป็นอักษรเบลนะครับซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบ ด้านล่างนะครับก็จะมีเลขบอกราคาเลขสิบไทยและเลขสิบอาราบิกนะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับด้านขวานะครับ ด้านขวาก็จะเป็นตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย ส่วนด้านซ้ายครับจะเป็นปีพศที่ผลิตนั่นก็คือพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านั่นเองนะครับ สำหรับวันที่ประกาศใช้เหรียญรุ่นนี้ครับเป็นวันที่สิบสามกันยายนพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ ส่วนจำนวนการผลิตเหรียญครับยอดผลิตอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านเก้าแสนสามพันเหรียญนะครับซึ่งเป็นจำนวนถือว่าเยอะนะครับ แต่ราคา ที่ประเมินมานั้นก็ไม่ธรรมดานะครับ ราคาประเมินอยู่ที่เหรียญละเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ ซึ่งมีการคาดการณ์กันไว้ล่วงหน้านะครับอีกไม่เกินปีสองปีราคาเหรียญ ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญบาทเหรียญสิบบาทหรือเหรียญห้าบาทนะครับ ราคาอาจจะพุ่งสูงขึ้นกว่านี้ก็เป็นได้นะครับ แต่ถ้าพี่น้อง อยากได้ราคาที่สูงกว่านี้ครับอาจ จะเป็น ถึงขั้นเหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน หรือ สองพัน นะครับพี่น้องก็ต้องมองหาเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นเหรียญที่มีเนื้อเกินออกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังครับซึ่งมีการรับซื้อกันจริงๆนะครับเหรียญรุ่นนี้ เหรียญที่มีลักษณะพิเศษแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นเหรียญที่มีเรือนะครับ เหรียญมีเรือเหรียญตลกนะครับ ซึ่งมีลักษณะเนื้อเกินทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ซึ่งมีการรับซื้อกันออกมาจริงๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับราคาที่ตั้งไว้สำหรับเหรียญเนื้อเกินนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับความพอใจนะครับของผู้ซื้อและผู้ขาย จึงอยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับได้เริ่มสะสมกันเลย เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ช่องของเรานะครับ ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับ ชมกัน คลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้แสงเทียนนำทางสวัสดีครับ